อยากปลูกยางพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สองห้าหนึ่ง ต้องรู้สิ่งนี้นะคะ การที่จะปลูกยางพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง และก็การเจริญเติบโตดี อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะปลูก พันธุ์สองห้าหนึ่งเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง เกิดจาก การคัดเลือกพันธุ์ยางจากแปลงต้นกล้า แปลงของเอกชนนะคะ ที่เขาพบว่าให้ผลผลิตสูง และเขาก็ได้นำเอาพันธุ์นี้มาเข้ากระบวนการปรับปรุงพันธุ์ก็คือไปเปรียบเทียบยางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้น สิบ ปี ขั้นปลาย สิบแปด ปี รวมแล้วใช้เวลา ยี่สิบแปด ปีค่ะ กว่าจะได้พันธุ์ยางที่ดีออกมานะคะ ที่เรารู้ลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างไรนะคะ และทีนี้เขาสามารถที่ให้ผลผลิตดี เป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคปานกลาง แล้วก็ การแตกทรงพุ่มเนี่ยทรงพุ่มเขาใหญ่นะคะ เป็นทรงพุ่มทรงกลม อันนี้เหมาะสำหรับการสร้างอาหารสังเคราะห์แสง และก็จะทำให้มีอาหารมากสะสมมากให้ผลผลิตน้ำยางดีค่ะ เป็นพันธุ์ในดวงใจที่หลายคนอยากจะปลูกนะคะ และมารู้จักข้อ มีข้อจำกัดของพันธุ์นี้บ้างนะคะ พันธุ์นี้ค่ะเป็นพันธุ์ที่เนื่องจากว่าเขามีทรงพุ่มขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นหน้าดินสำคัญค่ะ จะต้องมีความลึกไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ความต้านทานของ ลมก็ปานกลางนะคะ เราสามารถจะปลูกได้ถ้าพื้นที่ลึกมากกว่าหนึ่งเมตร อย่างพื้นที่ที่เขาอยากจะไปปลูกที่พื้นที่บนเขาเนี่ย อันนี้เราต้องไปดูว่าความลึกของหน้าดินของเราได้ไหม ถ้าไม่ได้อย่าปลูกค่ะ เพราะทรงพุ่มใหญ่ เวลามีลมนิดหน่อยก็จะทำให้ต้นยางหักล้มได้ค่ะ แต่ถ้าลึกเราก็สามารถปลูกได้นะคะ อันที่สองก็คือ ระดับน้ำใต้ดินค่ะ ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยไม่สูงนะคะ จะต้อง ลึกลงไปถ้าจากผิวดินก็คือในช่วงหนึ่งเมตรจากผิวดินเนี่ยจะต้องไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำท่วมขัง อันนี้ก็สามารถที่จะปลูกพันธุ์ยางสองห้าหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นพันธุ์ที่ก็ยังเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอกับโรคใบจุดกลมชนิดใหม่ก็คือคอเรกโตติกัมที่แพร่กระจายมาจากอินโดนีเซียมาเลเซียค่ะ พอเจอโรคนี้นะคะใบก็จะร่วงค่ะ อันนี้ไม่ต้านทานต่างจากพันธุ์ พี บี สองสามห้าค่ะ ซึ่ง พี บี สองสามห้าก็จะต้านทานดีนะคะ และอันที่อันที่สี่ก็คือไม่ต้านทานกับการกรีดทีค่ะ ต้องต้องกรีดวันเว้นวันค่ะ หรือกรีด หนึ่งจุดสอง นะคะ ถึงจะดี จะไปกรีดแบบ สองจุดหนึ่ง หรือ สามจุดหนึ่ง แบบที่เรากรีดกับ สองพันหกร้อย ไม่ได้เลยค่ะ และอันสุดท้ายก็คือเขาเป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มใหญ่ ระยะปลูกที่เหมาะสมก็คือระยะ เจ็ดคูณสาม เมตรค่ะ ก็คือจำนวนต้น เจ็ดสิบหก ต้นต่อไร่ค่ะ เห็นไหมคะ ความรู้ดีๆที่ครูพิสมัยนำมาให้ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดหัวใจกดไว้ในรายการโปรดนะคะ เพื่อที่จะกลับมาดูได้ง่ายๆนะคะ และถ้าอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถที่จะมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคขั้นเทพ การดูแลสวนยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มนะคะ ตรงนี้ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาในคลิปนี้ สามารถพิมพ์จองได้ ส่งข้อความมาหาครูพิสมัยได้ค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยางเอ็กซ์เพิร์ทค่ะ